เป็นบรรยากาศที่ดีมาก ขณะนี้เป็นเวลา เท่าไหร่ 7 โมง 7 โมงเช้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยรับแสงแรก เรากำลังนั่งเรือ SEATRAN FERRY นะครับ ไปที่เกาะ Samui เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่จองเรือได้เช้ารอบแรกที่สุด แล้วก็เกือบตกเรือมาถึง 7:52 เรือออก 6 โมง ตอนนี้เราได้มาถึงหน้าที่พักของเราแล้วนะครับ เราจองที่พักมาที่ King Garden ให้ดูด้านหลังนี่ป้าย King Garden นะครับ ที่พักถามว่าทำไมถึงจองที่นี่ พอดีของเรามีน้องหมามาด้วย ก็ที่นี่จะสำหรับ มีสุนัขเข้าได้เข้าพักได้เลย เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันครับ
โอเค ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ นี้เดี๋ยวให้ดูรอบโรงแรมเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูในโรงแรมนะคะ ตอนนี้ก็คือรอเช็คอินอยู่ พอดีว่าห้องที่จองโชคดีหน่อยนะคะ เมื่อคืน ลูกค้าเขาออกไวเขาไปไหนต่อเนี่ยแหละ ทีนี้ก็เลยทำให้แบบว่าได้พัก เร็วเลย เพราะนี่เรามาถึง 9 โมงตอนนี้ วันนี้คลื่นจะแรงนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคลื่นแรงไม่แรง เขาจะมีบอกปักธงบอก นี่เห็นปะ สัญลักษณ์ธงเตือนสภาวะทะเลนะคะ ก็จะมี high มี medium แล้วก็ low เนาะก็คือคลื่นปกติคลื่นแรงปานกลาง โปรดใช้ความระมัดระวัง แล้วก็อันตรายมีคลื่นสูงคลื่นแรงนะอาจมีคลื่นใต้น้ำวันนี้เป็นสีอะไร วันนี้เป็นสีแดงนะคะ ก็ ดูก็น่ากลัวอยู่ <laughs> คือคลื่นมันแรงมาก ดีนะแบบใส่รองเท้านี่ ถอยรองเท้ามาใหม่ ต้องใส่รองเท้าแบบนี้เดิน อันนี้คือ กันทั้งทรายทั้งน้ำทั้งอะไรหลาย ๆ อย่าง มันเป็นยางโชคดีไป ดู นึกว่าหนุ่มเกาหลี <laughs> อันนี้สาวเกาหลีเหรอโอ้โหตาโตเลย ฝรั่งมาอาบแดด นี่ก็จะมีธงเตือนอยู่ โอเค แล้ว โอเคเดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวจะลองพาเดินไปยาวๆนะ ไปขอบทางนู้นเลย น่ะทางซ้ายมือทางนู้นนะคะ แล้วก็ตรงมาทางนู้นเลย เดี๋ยวจะลองพาไปเดินดูนะว่า เป็นยังไง แต่คือตอนนี้คือแบบ ขอเข้าที่พักก่อนเพราะแสงแยงตาเหลือเกิน
อืม
เดี๋ยวปวดฉี่ใช่ไหม
มันจะตกไหมอะ
ที่นอนแบบหนานุ่ม
สูงอะ
ห้องน้ำนะครับ
เนี่ยเก็บรหัสได้ เก็บของไว้ในนี้สิ
อ๋อนี่ไงมีของน้องหมาด้วย
น่าจะพาหมามาได้
มี safe box
รหัสอะไรอะ
นี่คืออะไรพุทธเจ้าเหรอ
มินิบาร์เล็กน้อย
มีในนี้ด้วย มีอะไรอ่ะ ตู้เย็นเหรอ ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ